สวัสดีจ้า พี่อังจ้า คนบ้านๆ คนป่าคนสวนนะ วันนี้พี่อังจะชวนปลูกแสงเงินแสงทองจ้า นี่ต้นเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มีหลายชื่อนะ รวยล้นฟ้า แล้วก็แก้วกาญจนานะ นี่ ปลูกใส่กระถางอย่างนี้เวลามันเป็นพุ่มสวยเนาะ นี่เนาะ แตกหน่อแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับต้นนี้กันนะจ๊ะ ตระกูลอโกนิมาจ้า มีดอกด้วย เป็นไม้มงคลนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปแยกกันเลยจ้า แสงเงินแสงทองนี่เป็นตระกูลอโกนิมานะจ๊ะ สวย แล้วก็เป็นไม้มงคล นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแยก ลักษณะใบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ยิ่งเขากัดสียิ่งสวยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ปุ๋ยได้อะไรดีๆนะ ของพี่อังนี่เกือบตายไปทีนึงค่ะ ไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง เขาไม่ เขาไม่รู้เขารดน้ำซะจนแฉะเลยค่ะ แล้วไว้กลางแดด เขาคิดว่าถ้าไว้กลางแดดแล้วมันจะกัดสีแดง จริงๆเขาชอบในร่มนะคะ ลำไร หรือจะเอาไปปลูก เอ่อ ลงดินก็สวยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะปลูกในกระถางเนาะ เพราะมันเป็นไม้มงคล แล้วเวลามันเป็นพุ่มมันจะสวยแบบนี้นะจ๊ะ หน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกี่ยวกับไม้มงคล นี่ รากเยอะเนาะ ตัดรากออก ไม่ตายนะจ๊ะ ตัดออกเลย บางคนอุ้ยกลัว โดนราก เดี๋ยวมันจะมีชีวิตต่อไปได้ไหมอะไรอย่างนี้ ใบไม่สวยก็ตัดออกไปเลย เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ก็สวยนะจ๊ะ และอึดมากเลยนะคะ อึดตรงที่ที่นี้หมายความว่าต้นไม้บางอย่างอ่ะ หลายคนเขาจะคิดว่าถ้าไม่ได้แสงที่เพียงพอเขาก็จะลำบากเนาะ เน่ามั่งเชื้อราบ้าง แต่อันเนี้ยปลูกในสถานที่ร่มได้ ตามที่นั่งเล่นหรือว่าในอาคารนะคะ ปลูกได้ รดน้ำพอประมาณนะจ๊ะ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ แต่อันนี้โอเคอยู่นะ อ่ะ ขอบเขาจะเป็นสีแดง จริงๆ อโกนิมานี่สวย สวยๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ พี่อังจะทำคลิปให้ดูเยอะเลยค่ะ มีเยอะมาก เป็นไม้มงคล อันนี้กระถางพี่อังมันกว้างนะคะ แล้วกระเบื้อง <laughs> พายุพัด แล้วกระเบื้องมันก็เลยแตก ก็เลยเอามาทุบๆ ตามทางเดิน ลักษณะมันแตกเล็กๆอย่างนี้เวลาเราปูตามทางเดินเนี่ย มันสวยมันคลาสสิก นี่นะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ ดิน ดินที่พี่อังใช้นี่คือไม่ได้บำรุงปุ๋ยอะไรมากมายนะจ๊ะ เพราะว่าเรา หมักอย่างดีแล้ว เราก็เลยไม่ต้องเปลืองซื้อปุ๋ยอะไรมากมาย มีทั้ง ใยมะพร้าว มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ ใบช้ำฉา นึกไม่ออก <laughs> ใบช้ำฉาหรือก้ามปูอะค่ะ แล้วก็น้ำหมัก แล้วก็ดินถ่าน ดินดำๆที่เขาเผาถ่านนะคะ พี่อังซื้อเป็นหลายกระสอบเลย ไม่แพง แต่เรามาหมักหมักหมักใส่ รวมกันไว้นะคะ หมักไว้จนแบบนานๆ แล้วเราก็พลิกขึ้นบ้าง สลับกันไปสลับกันมาให้ เอ่อ อาหารเขาเดิน นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังก็จะปลูกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่ากระถางหนึ่งถ้ามันได้ เอ่อ ปุ๋ยดีๆ ดูแลดีๆ มันก็จะเป็นพุ่มนะคะ จริงๆใส่กระถางสวยๆเนาะ แล้วก็ตั้งตามมุมนู้นมุมนี้ ก็จะน่ารัก สดชื่น ถม ถมเขาขึ้นไปเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรากลอย นี่จ้า แสงเงินแสงทอง ต้นไม้มงคล สวยเนาะ มีเสน่ห์มากเลยค่ะ และเป็นไม้ที่ดี น่าปลูก เพราะหนึ่งขยายง่าย สวยงาม แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ ถ้ามันชื้นแล้วเราก็ หยุดรด เพราะว่าเดี๋ยวเขาเน่า โอเคค่ะ แสงเงินแสงทองกับพี่อังวันนี้นะจ๊ะ อ่า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ